ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลอีกเช่นเคยเนาะ หลังจากที่ หวยออกไปแล้วนะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์งวดถัดไปให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะซึ่งใน วันนี้หรือคลิปนี้นะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์ แนวทางฮานอย VIP นะครับซึ่งเป็นนอยที่ หลายๆท่านให้ความสนใจกันนะครับเนื่องจากว่าเป็นนอยสุดท้ายในการออกหวยฮานอยเนาะ งวดนี้ก็จะเป็นงวดประจำวันพุธนะครับพุธที่ 12 พฤศจิกายน 68 นะครับ งวดวัน อังคารที่ผ่านมาเนาะ 11 พฤศจิกายนนะครับสูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็ สายวิ่งสายรูดเนาะก็ยังโชคดีเหมือนเดิมนะครับ ตัวเลขที่ลุงตั่นให้ไปก็ถือว่า มาเนาะ ตัวเลขที่มาเนี่ยจะเป็น0เนาะ0มาที่หลัก10เนาะ10บนนะครับแล้วก็หลักร้อยนะครับ ก็เป็นตัวเลขตัวเดียวที่มานะครับท่านที่ นำไปใช้ในการวิ่งหรือรูดเนี่ยก็คงโชคดีกันเนาะ ก็ยังไงก็ ขอแสดงความยินดีนะครับกับท่านที่โชคดีด้วยก็แล้วกันนะครับ ส่วนงวดประจำวันพุธ พุธที่ 12 พฤศจิกายน 68 เนาะลักษณะของสูตรหรือว่าตัวเลขที่ลุงตั่นวิเคราะห์ได้จะเป็นตัวไหนก็ ไปติดตามรับชมกันครับ มาดูแนวทางฮานอย VIP นะครับงวดประจำวันที่ 12 พฤศจิกายน 68 นะครับในการวิเคราะห์สูตรให้กับพี่น้องได้รับชมในวันนี้นะครับลุงตั่นก็ยังใช้ รูปแบบนะครับหรือว่าตารางวางตัวเลขเนาะ ที่ พี่น้องคุ้นเคยกันนะครับเนื่องจากว่าใช้มานานนะครับ ตัวเลขที่ได้จากการวิเคราะห์ หรือว่าหลักการในการ หาผลลัพธ์เนี่ยก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับเดินดีมาโดยตลอดนะครับสำหรับตัวเลขที่ ได้จากการวิเคราะห์ในแต่ละงวดที่เอามาวางให้กับพี่น้องได้รับชมนะครับ งวดที่ผ่านมาเนาะ 11 พฤศจิกายนนะครับ3ตัวบน 3ตัวบนนอย VIP ก็คือ 002 เนาะ02 ตัวล่างก็จะเป็น 82 นะครับ ตัวที่มาเนาะ ตัวที่มานี่จะเป็น ขออนุญาตดูนิดหนึ่งนะครับ ตัวที่มานี่จะเป็น0นะครับ0เนาะ0มาที่หลัก10ครับหลัก10บนกับหลักร้อยนะครับ ก็เป็น ตัวเลข ตัวเดียวที่มาในตารางนะครับก็ถือว่า ท่านที่นำไปใช้ในการวิ่งการรูดเนี่ยก็คงโชคดีเหมือนเดิมนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่ 12 พฤศจิกายน 68 เนาะหลังจากที่ลุงตันได้ทำการ วิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็จะนำมาลงในตารางนะครับ ตัวเด่นตรงกลางนะครับงวดนี้นะครับลุงตันให้1นะครับ ให้1เป็นตัวเด่นตรงกลางนะครับส่วนผลลัพธ์ที่วิเคราะห์ได้นะครับแถวที่1นะครับ ได้2นะ แถวที่2นี่ได้8นะครับ ต่อไปก็จะเอาผลลัพธ์ไป บวกลบ1นะครับเพื่อที่จะลงในตารางซ้ายขวาเนาะ2ฝั่งนี้เป็น3นะครับ ฝั่งนี้จะเป็น1เนาะ8 8แล้วก็9ฝั่งนี้เป็น7เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับผลลัพธ์ในตารางงวดนี้นะครับ ทีนี้มาดูชุดเด่นนะครับ ชุดเด่นประจำงวดวันที่ 12 พฤศจิกายนนะครับก็จะมี 1เนาะมี1มี2มี8นะครับ ทีนี้ก็มาดูชุด2ตัวเนาะ ชุด2ตัวนะครับ ลุงตันก็จะเริ่มจากตัวเลขที่ มีลำดับที่น้อยขึ้นไปเนาะก็จะเริ่มต้นที่คู่นี้เลยนะครับก็คือ71 72 73นะครับ ต่อมา81 82 83นะครับ แล้วก็91 92 แล้วก็ 93 นะครับ อันนี้ก็เป็นชุด 2 ตัวนะครับที่วิเคราะห์ได้จาก ผลลัพธ์ในตารางทั้ง 2 แถวนะครับ พี่น้อง FC ที่เป็นสายวิ่งสายรูดก็เหมือนเดิมเนาะพิจารณาตัวเลขในตารางนะครับเนื่องจากว่า ตามสถิติที่ผ่านมาก็ถือว่าเดินดีมาโดยตลอดเนาะก็เป็นกลุ่มตัวเลขที่ น่าสนใจ ที่จะสามารถนำไปใช้ในการเป็น ตัววิ่งตัวรูดได้เลยนะครับพี่น้อง FC ก็ มองเนาะมองผลลัพธ์และก็กลุ่มตัวเลขที่ลุงตั่นวางไว้ให้ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้ก็ สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้แต่ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจ นะครับ จากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะก็ การวิเคราะห์นะครับหรือว่าการนำเสนอนะครับลุงตั่นก็ยัง ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเนาะ ทั้ง รูปแบบนะครับ รูปแบบหรือว่าหลักการนะครับในการหาผลลัพธ์เนาะก็ถือว่ายังใช้ หลักการเดิมอยู่นะครับตัวเลข ตำแหน่งการหาผลบวกเนาะยังเป็นตำแหน่งเดิมนะครับ เนื่องจากว่าตัวเลขที่ได้จากการวิเคราะห์ที่เอามาวางในตารางให้ พี่น้องได้รับชมเนี่ยนะครับ ยังเดินดีตามปกติเนาะ ท่านที่เป็น สายวิ่งสายรูดคงทราบดีนะครับเนื่องจากว่าโชคดีมาโดยตลอดนะครับก็ถือว่าสูตรยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงเนาะยังสามารถวิเคราะห์ให้กับพี่น้องได้รับชมกันต่อได้อยู่นะครับก็ ลุ้นต่ออีกรอบก็แล้วกันนะครับท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ที่ ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะเหมือนเดิมนะครับลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาด คลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ